สวัสดีนะทุกท่าน ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะ ส่งสิ่งนี้มานะ ส่งสิ่งนี้มาตั้งแต่หลายวันแล้วล่ะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปทำตามวัตถุประสงค์นะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาทำตามวัตถุประสงค์นะ ก็คือผ้าใบนะทุกท่าน ผ้าใบสำหรับคลุมเต็นท์นะฮะ นะ ต้องขอขอบพระคุณเนาะนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเต็นท์อันนี้มาให้เอาไว้ไปลุยงานเนาะ บ้านหลังคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะทุกท่าน เพราะว่ามีร่มมะขามอยู่ใกล้ๆนะฮะ มีร่มไม้อยู่ แล้วก็มีใต้ถุนบ้านอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะ อันนี้เอาไว้สำหรับงานที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คืองานเหมือนคล้ายๆบ้านแม่และตะซอย ที่เราไปทำบ้านอยู่กลางทุ่งนาเลย ไม่มีร่มไม้นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับ ท่านส่งผ้าคลุมเต็นท์มาให้นะทุกท่าน นี่เป็นผ้าคลุมเต็นท์เนาะ อันนี้นะ อันนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นอีกท่านหนึ่ง เอาไว้คลุมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองคลุมดูเนาะ ว่าจะพอดีหรือเปล่า ผมว่าน่าจะพอดีนะทุกท่าน น่าจะพอดีเลย คลุมเอาไว้ไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรเนาะ น่าจะได้นะทุกท่าน เดี๋ยวเอาฉลากมันออกมาโชว์ก่อน นี่เอาท่าน โอเค พี่น้อง สวยงาม นี่ พอดีเลยนะทุกท่าน นี่ โอ้ เห็นหรือเปล่ากล้องเมื่อกี้นี่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ นี่เป็นผ้าคลุมเต็นท์นะฮะทุกท่าน เป็นผ้าคลุมเต็นท์นะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีสำหรับผ้าคลุมเต็นท์มากๆนะฮะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับการหิ้วไปนั่นไปนี่ได้สบาย เวลาเราจะไปหน้างานเราก็ เฮ้ย ไป นี่ แบกไปเลยทุกท่านนี่ เดินแบกไปเลยนะ ใช้ง่ายนะทุกท่านนะ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะเอากระสอบมาคลุม เอากระสอบมาคลุมนะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งอันนี้มาให้ก็โอเคเลยนะ เหมาะเลยนะทุกท่าน เป็นผ้าคลุมเต็นท์นะฮะ เพื่อยืดอายุการใช้งานไม่ให้มันโดนแดดโดนอะไรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้งานนะ ช่วงนี้ไม่ได้ใช้นะ ก็เอาไว้นี่ก่อน บ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขามีใต้ถุนบ้าน แล้วก็มีร่มมะขาม มีร่มไม้อยู่เยอะนะฮะ โอเคครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับ สวัสดีครับผม